กลับมาเดือดกันต่อครับกับ LWC Super Champ นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยไทย 5 ยกกันบ้างนะครับ นี่คือศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี World Championship LWC ครับพิกัด 141 ปอนด์ที่สำคัญนะครับวันนี้นักสู้พลังข้าวเหนียวด้วยกันทั้งคู่นะฮะใครจะอึดใครจะดุใครจะเดือดกว่ากันครับวันนี้รู้กันแน่นอนครับและพิเศษครับสำหรับคู่นี้มีเงินรางวัลพิเศษครับ 5,000 บาท สนับสนุนโดยปุ้มปุ้ย ปลาราดพริกอร่อยที่รอยยิ้มนะครับและแน่นอนครับเงินอัดฉีดน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับแอนเดอร์ซินแจกให้ 10,000 บาทครับและถ้าใช้ท่าอย่าง จระเข้ฟาดหางครับรับไปเลย 30,000 บาทนะฮะและยังมีรางวัลครับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือด Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ This is the six bout of tonight Thailand Take out the fighter from Thailand Thailand เจอกับ Thailand เจอกันเองครับมุมน้ำเงินครับตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Thailand รถบัสปอพรพูนเยี่ยม อายุ 22 ปีครับ พิกัด 141 ปอนด์ครับสูง 179 เซนติเมตรครับ วันนี้พร้อมหักเดือดกันแน่นอนครับรถบัสปอพรพูนเยี่ยม มาที่มุมแดงครับจากจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยครับอายุ 19 ปี Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from นครราชสีมา Thailand ลูกแมน TK ยุทธนา โคราชหลานย่าโมปะทะเมืองดอกบัวอุบลราชธานีครับ อายุ 19 ปี 173 เซนติเมตร และนี่คือมุมแดงลูกแมน TK ยุทธนา และผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการจ่าสิบโทพิเชษฐ์กหากสิทธิ์ครับ
เดินทางมาถึงคู่เอกวันนี้นะครับในพิกัด 141 ปอนด์กำหนด 5 ยกนะครับลูกแมน TK ยุทธนาพบกับรถบัสปอพรพุนยิม
กำหนดชก 5 ยกนะครับ ไปดูมุมแดงกันก่อนเลยครับลูกแมน TK ยุทธนาครับ นักชกวัย 19 ปีครับจาก จังหวัดนครราชสีมา ลูกศิษย์ของยุทธนาเกียรติประพัฒน์ครับ วันนี้ขึ้นคู่เอกเลยครับเดี๋ยวดูครับจะโชว์ฝีมือได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน 173 เซนติเมตรครับ 45 ครั้งชนะ 32 แล้วก็แพ้ 13 ครั้งนะครับ ผลงานช่วงหลังๆก็ เดินสายภูธรบ้างเข้ากรุงบ้างนะครับผลงานล่าสุดแพ้ให้กับสิทธิศักดิ์สประสบโชค ประเภทหนักแรงทุกลูกครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ส่วนน้ำเงินนะครับรถบัสปอพรพูนยิม อายุ 22 ปีครับ จากจังหวัดอุบลราชธานี สูง 179 เซนติเมตรครับ 35 ครั้งชนะ 23 แล้วก็แพ้ 12 ครั้ง ช่วงหลังๆก็เดินสายภูธร เช่นเดียวกันครับวันนี้โอกาสดีมากครับได้มาชกเป็นคู่เอกในเวทีเมืองกรุงเวทีมาตรฐานเวทีลุมพินีรามอินทรา
และแน่นอนครับคู่นี้คัดเลือกนักมวยที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุดนะครับเพื่อมีโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปนะครับ คู่นี้นะครับนักมวยที่ชนะบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนมอบเงินรางวัลพิเศษ 5,000 บาทและผลิตภัณฑ์ตราปุ้มปุ้ยเพื่อส่งเสริมการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีต่อไปสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มนะครับและแน่นอนครับแอนเดอร์ซินยังมอบให้เหมือนเดิมนะครับคู่ที่1ถึงคู่ที่7นะครับคู่ไหนทำได้รับไปเลยนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางน็อกแอนเดอร์ซินมอบให้ 30,000 บาทนะครับ และก็ยังมีรางวัลคู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
ดูลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ อ่อนช้อยสวยงามครับทางฝั่งของลูกแมน
วันนี้น็อกกันมาราบเรียบเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่6แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะจบลงในแบบครบยกหรือว่าไม่ครบยกนะครับ แตกหรือไม่แตก ส่วนคู่หน้านะครับแน่นอนครับ คู่ชิงแชมป์ศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ครับฟ้ามีชัยสอโชคมีชัยจะพบกับเดินชนเล็กเจียฟูยิม
นี่ครับรูปร่างของรถบัสจะดูลอยกว่านะครับสูง 179 นะครับลูกแมนสูง 173 ครับ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ141 ปอนด์นี่ครับมุมแดงครับยุทธนาเกียรติประภัสครับอดีตนักชกชื่อดัง ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าค่ายมวยทีเคยุทธนาครับค่ายดัง ค่ายดีจากเมืองยะโมโคราชครับ ส่วนรถบัสนี่ก็ทีมงาน มาถอดมงคลให้ครับแม่ชื่อรถบัส
แสดงว่าชนแหลกแน่นอนครับ
แม่ในวงการมวยนี่มีชื่อลักษณะแบบนี้เยอะนะรถบัสรถพ่วง
รถบัสรถด่วน
รถพ่วงรถเหล็ก
ครับ
<laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ จะ สไตล์ไหนเดี๋ยวติดตามครับ เดินชนเดินอัดเลยไหม ต้องดูครับคู่นี้5 ยกนะครับ
ยกแรกครับเริ่มเลยครับ ยังยืนส่องกระจกกันอยู่นะครับ ยังไม่ออกอาวุธ หวดมาก่อนเลยครับลูกแมน ดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานนะครับ นครราชสีมากับอุบลราชธานีครับแดงนี่โคราชครับ น้ำเงินในเมืองดอกบัวอุบลราชธานี
นะอีสานทั้งคู่ครับ โคราชเจอกับอุบล นี่ฮะคนละกาดคนละทรงครับคู่นี้ นี่ฮะแข้งซ้ายของลูกแมนครับ เครื่องหมายการค้าของเขาเลยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย รถบัสเสียบเข่าครับสับขาไป แม่ดูทรงแล้วรถบัส คงจะไม่ใช่อย่างอื่นใดครับนอกจากแทงทะลุมวยเข่าแน่นอนครับทรงนี้
โอ้ดูหมัดของลูกแมนครับเร็วจริงๆทั้งหมัดทั้งศอก โดนไปที่บริเวณจมูกโดนทีไปครับ มาเป็นชุดเลยครับลูกแมน
เกม
แต่ต่อยมันคึกคักแบบนี้ครับสนุกครับ
ครับเกมเปิดเร็วเลยครับ ขยับเดินตั้งแต่ต้นยกเลยครับ รถบัสเจอสับขาไปโอ้โหแต่แรงมากครับ เอาคืนครับยังไม่ชัด ค่อยๆลำเลียง เกมเข้าไปครับ คนหนึ่งเตะขาคนหนึ่งงัดศอกครับ
มีดีมาดูแน่นอนครับ อาวุธครบเครื่องเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกคู่นี้ ขยับไปเกาะแล้วครับรถบัสตีได้ไหม ลูกแมนกอดแบบนี้ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา เดินเบียดครับรถบัสครับแข้งขวาเอาเจอซ้ายของลูกแมนเกาะไว้ตีไหมดันไปครับโอ้โหประลองกำลังครับตียัดไส้ไปทีหนึ่ง ต้องจับตาดูดีๆเลยครับคู่นี้ อาวุธไม่ได้แบบ one way ticket ครับไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวไม่ได้มีศอกอย่างเดียวครับครบเครื่องครับ
ค่อยๆขยับเข้าหาครับ นี่ฮะจะเข้าไปคว้าครับแต่ว่าโอ้ย มีเข่า ยังตีไม่ค่อยถนัดครับมวยเข่าเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาครับ ต้องมัดต้องเค้นต้องล็อกต้องเลื้อยนะครับแต่ว่าแต่งตัวนานไม่ได้ครับกรรมการกด กรรมการจะแยกเร็วครับ ค่อยๆขยับครับ เชียร์รถบัสนี่ต้องใจเย็นนะครับสำหรับแฟนๆ แต่พี่เชื่อว่าเครื่องติดเมื่อไหร่นี่แทงทะลุครับ
มาดูครับขวานายหรือว่าซ้ายเราจะถึงเป้าก่อนโอ้โหสับล่างไปเลยครับลูกแมน แทงมาแล้วครับยังไม่เข้า แต่วันนี้ลูกแมนก็คงจะต้องมารับมือให้ดีเลยครับวงในของรถบัสครับ จะมาเมื่อไหร่จะมายังไงครับเดี๋ยวรู้แน่ 1-2 เข้าเต็มๆแม่ไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับ ลูกแมน ผ่านยกแรกครับ ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับคู่เอกวันนี้ครับลูกแมนกับรถบัสครับ พี่เลี้ยงก็บอกให้งัดศอก รถบัสเราว่ายังไงครับเจอศอกไป ตอนต้นยกนี่หลายทีเลยนะครับ ไปดูภาพช้าครับ กระโดดจากเข่าลอยแต่ว่าเกี่ยวไว้ได้ครับคืนด้วยแข้งซ้าย แทงมาก็เจอหมัดครับ ลูกแมนนี่พยายามหวดล่างนะครับ ทำเอารถบัสนี่เสียทรงไปหลายครั้ง ดูว่าจะมีแหกโค้งไหมครับรถบัสวันนี้ ตามกันต่อยก2ครับกับ LWC Super Champ วันนี้ครับเรามีนัดกันทุกเสาร์ 17:30 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport ครับ
ถ้าเกิดใครมีเวลานะครับเรียนเชิญเลยนะครับ สนามมวยเวทีลุมพินี เข้ามาชมในเวทีเนี่ยมันก็จะดูได้บรรยากาศนะฮะสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับจากดูหน้าจอทีวี
กับแอร์เย็นด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วครับยกที่2นะครับคู่นี้ชกกัน5ยกครับ คนละแบบคนละทรงครับคู่นี้ ฝีมือซ้ายหนักแรงอยู่ที่มุมแดงครับลูกแมน มวยเข่าแทงแหลมแทงเจ็บก็อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับ รถบัส
โอ้โห สะบัดแข้งซ้ายนี่แรงครับลูกแมน รถบัสนี่แน่นอนครับเป้าหมายอยู่ที่คอครับแต่ว่ายังคล้องไม่ได้เท่านั้นเอง ซ้ายไปครับลูกแมน ต้องเดินให้ติดเดินให้เร็วครับรถบัส อาวุธยาวๆต้องมานะครับแข้งขวาดีเอาเจอลำตัวโอ้โห หมัดชุดครับ
โอ้โหแกทุบลำตัวแบบ ทุบแรงมากๆครับแต่ว่ารถบัสยังเฉยๆครับไม่มีอาการแล้วครับมีแข้งนำไปเอาคอมา พยายามจะตีครับแต่ว่าโอ้โหกำแพงหนาเหลือเกินฮะลูกแมนยังตีไม่ถนัดโอ้แต่ว่าเดินน่ากลัวจริงๆครับ มีศอกด้วยนะครับรถบัส
เดินเต็มฝ่าเท้าเลยครับ แหมแต่ว่าเหมือนว่าจังหวะจะไปเข้าทางแข้งซ้ายของลูกแมนเลยครับ เดินมาแบบนี้ ซ้ายนี่มาทำงานฉับไวแม่นยำเลยครับ ตั้งกันไว้ทำยังไงครับรถบัสโอ้มีศอกสะบัดเอ้ายังไงครับตัวเองได้ช่วงชกครับ
ก็ถือว่า เดินเกมได้ดีเลยครับ ยกที่2ของรถบัสโอ้โหตัดลำตัวครับหมัดของ ทางด้านลูกแมน วงในครับล็อกสะพายแล่งครับมันตีกันลำบากครับไม่ถนัด ตั้งเกมเดินต่อครับรถบัส โอ้โหแข้งซ้ายดักหวดเน้นๆครับ รถบัสบอกเตะได้เตะไปครับ ผมขอตีเข่าหน่อยแล้วกันครับแผนใครแผนมัน
แหมแล้วเด็กดื้อซะด้วยครับลูกแมนไม่เชื่อครับไม่ยอมให้ตีครับ ไม่ทิ้งช่องว่างช่องไฟเลย
ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับ
ต้องเดินติดกว่านี้เลยครับรถบัส แต่ลูกแมนนี่ก็พลิ้วเหลือเกินซ้ายทีขวาทีครับตีแบบนี้
โอ้โหดูครับมันเป็นเกมที่คือพยายามจะสู้ในเกมของตัวเองนะฮะ วงนอกของลูกแมนวงในของรถบัส เดี๋ยวดูครับแผนใครจะทำได้ดีกว่านี่ฮะเสียบเข่าเข้าไปเจอขวางครับ ลูกแมนไล่แขนล็อกเอาไว้ครับไม่ให้ตีไม่ให้ตีตั้งกำแพงเอาไว้ครับ สู้ด้วยสมองนะฮะตอนนี้ลูกแมน
รู้ทันเลยครับลูกแมนเห็นข่าวของรถบัสนี่รู้แล้วครับว่าต้องกันยังไง จิ้มซ้ายอีกแล้ว แต่ซ้ายทีขวาทีครับลูกแมนเห็นแล้วเวียนหัวปวดหัวครับรถบัสต้องเดินชนเดินลุยเลยครับต้องเบียดแบบนี้แต่ว่าอาวุธต้องออกให้เยอะกว่านี้ครับ
นะลุยต่อครับ มันเหลืออีกหลายยกครับนี่แค่ยก2นั่นเองครับยังไม่ครึ่งทางเลยครับ พยายามจะเสียบเข่าครับ นี่ฮะเอาลูกขวางมาแก้ครับแล้วก็เสียบตั้งกำแพงแช่เอาไว้เลยครับ ไม่ให้โต้คืนได้ครับ ลุยต่อครับรถบัส แม่วงในนี่ก็ยังดูว่าช้าอยู่นะฮะ คือมันจับไม่ได้ถนัดนะฮะมันก็ตีไม่ค่อยได้ฮะ บายกครับ
โอ้โหเจอซ้ายของลูกแมนเข้าไปกลับกลายเป็นว่าตอนนี้วงในลูกแมนดูเหมือนว่าจะตีได้ชัดเจนกว่าเลยครับหมดยกที่2ครับ ยกนะครับคู่เอกครับลูกแมนทีเคยุทธนากับรถบัสปอพรภูลยิมครับก็เริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ แหมตอนนี้แฟนๆก็รอชมเลยครับเข่าของรถบัสจะมาเมื่อไหร่ครับไปดูไฮไลท์ มีเตะขวาได้ครับเจอหมัดของลูกแมนโอ้โหหมัดเป็นชุดยิงสลุดเข้าไปครับบริเวณลำตัว นี่มีศอกนะครับรถบัส หวดเข้าไปครับเต็มๆมัวแต่รอเลยครับรถบัส แหมนานๆทีครับจะได้เข่า อ่ะยกนี้น่าจะเป็นน้ำเป็นเนื้อมากขึ้นแล้วครับ เวลายังถือว่าอีกยาวไกลพอสมควรนะครับ ยกนี้ยก3รวม 4-5 ครับ ต้องสวมฟันยางให้เรียบร้อยลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับถือว่าเป็นเครื่องป้องกันอีกอย่างหนึ่งของมวยไทยครับฟันยางกระจับ
ครับ เอาละครับยกที่3ครับ ติดตามเชียร์ครับเรียกว่าแบ่งจังหวัดเชียร์กันเลยครับ เด็กโคราชของแท้นี่ก็ต้องมุมแดงครับส่วนเด็กอุบลมุมน้ำเงินครับรถบัส ขยับเดินต่อยกนี้ดูว่าจะเร่งเกมเร็วขึ้นครับรถบัสชนแล้วครับยกนี้ชนแหลกครับ วงในพยายามจะหาเหลี่ยมหาจังหวะคล้องตีไม่ได้กรรมการแยก
ถือว่าเป็นการบ้านของรถบัสเองนะครับจะตียังไงให้เข้าตียังไงให้หนักตียังไงให้เจ็บครับ ลูกแมนรัดไว้แบบนี้ตีครับ โอ้โหแล้วรัดแบบนี้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองไปด้วยครับ รถบัสตียังไม่ถนัดเท่าไหร่
ลุยต่อครับ ค่อยๆย่างสามขุมเข้าไปแต่ยังช้าอยู่นะครับจังหวะเข้ามวยฮะ นี่ฮะลูกแก้ของลูกแมนก็ทำได้ดีครับ ไม่ให้รถบัสขึ้นคอได้ครับตั้งกำแพงเอาไว้แบบนี้ฮะรบกวนอยู่ตลอดครับ ก็ยังตีไม่ค่อยถนัด
โอ้ยสายเต็มๆครับ ถอยออกมารอจังหวะครับแม่รถบัสก็เดินเข้ามาครับเป็นเป้าเคลื่อนที่คว้าคอมาตีได้ไหมเหน็บตีได้ทีหนึ่ง หมุนพลิกมาครับลูกแมนก็สู้ตลอดพยายามจะแทงสวนครับ โอ้ยขย่มตีกว่าจะได้แต่ละทีครับรถบัส นานเหลือเกิน
กรรมการอย่าเตือนครับอย่าไปเกี่ยวเชือกครับเตือนทั้งคู่ครับ ทีมสกัดครับลูกแมน วงในครับล็อกครับ ล็อกล็อกล็อก ตีได้ไหมตีได้ไหมพยายามจะลูดออกมาสกรูมาตีครับ แม่แต่ว่ากำแพงของ ลูกแมนวันนี้เนี่ยจะตั้งกำแพงนี่ฮะ กำแพงหนาแน่นเหลือเกินครับ ทำให้ลูกบาสตีไม่ได้
ลูกจุกจิกจุกจิกแกเยอะเลยครับลูกแมน เข้ามาเจอแข้งซ้ายครับได้รวบไปครับลูกแมน โอ้โดนเททิ้งล้มลงไป
นี่ครับ สู้ด้วยเหลี่ยม สู้ด้วยสมองมวยครับลูกแมน รถบัสไม่สนชนต่อครับ ไม่มีแผนอื่นครับนอกจากชนอย่างเดียวเดินเสียบครับโอ้โหแต่ว่าโดนกดคอมา แต่ก็ยังตีได้ครับเข่าโค้งครับอ้อมไปข้างหลังเลย ลุยต่อลุยไปลุยไปตีครับมาเริ่มตีได้ลูดออกมาลูดมา ลูดไม่ไปครับโดนรวบเอวเอาไว้
ยังคงความพยายามไม่หยุดยั้งครับเจอแข้งซ้ายของลูกแมน ต้องเอาใจช่วยนะครับรถบัสครับ คล้องมาโอ้โหคล้องก็ตีไม่ได้ครับลูกแมนนี่ตั้งกำแพงหน้ากันไว้ก่อนเลย อึดอัดแล้วครับตอนนี้รถบัสครับ ยังไม่เข้าสู่เกมของตัวเอง เดินมาทื่อๆเจอศอกสิครับโอ้โห เข้ามารัดแน่นตีอ้าวศอกคืนได้บ้างครับรถบัส ปากศอกเข้าไป
ก็พยายามดีเหลือเกินครับ พยายามสุดๆนะครับ โอ้แข้งซ้ายติดบัง ท้อไม่ได้นะครับรถบัส ต้องอัดต้องชนต้องบดต้องเบียดเข้าไปแบบนี้ฮะอาศัยความใหญ่บดเข้าไปตีโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ต้องตีไปก่อนครับ หมดยกที่3ครับ
ยกผ่านไปครับโอ้โหต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสงครามวงในกันเลยครับ ของลูกแมนและก็รถบัสครับต่างคนต่างตีต่างคนต่างหาเหลี่ยม ไปดูภาพช้ากันเลยครับ หัวซ้ายครับโดนแขน ชิงจังหวะออกก่อนนะครับลูกแมนนี่ถือว่าได้เปรียบเรื่องความเร็ว กว่าที่รถบัสจะถึงตัวนี่โอ้โหเจอแข้งเจอศอกของลูกแมนไปอิ่มเลยครับ พอถึงตัวก็ได้ศอกมายังตีไม่ได้ถนัดอย่างที่ตัวเองต้องการเลยครับ
เอาละครับลุยต่อยก4ครับยังมีเวลาอีก2ยกเต็มๆครับ ให้กับทั้งคู่ ถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ แม่ยังพูดไม่ออกไม่ชัดครับว่าใครจะ เป็นผู้ชนะครับ ยังต้องลุ้นกันอีก2ยกเต็มๆ
ลุยกันต่อกับคู่เอกวันนี้นะครับลูกแมนทีเคยุทธนากับรถบัสปอพลพูนยิมนะครับ กรรมการบอกอย่าเกี่ยวเชือกครับยกที่4วงในเลยครับลูกแมนรวบก่อนตีได้ไหมไล่แขนดันรถบัสไปติดไปติดที่เชือกครับ ตั้งเข่ากันไว้รถบัสทำอะไรไม่ถูกครับแยกออกมาก่อน เดินหน้าเข้ามาเหมือนเดิมครับรถบัสโอ้โหไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยจริงๆป้ายหน้าตี โอ้ยังไปไม่ได้ครับตามเกมที่ตัวเองต้องการนะครับวงในก็จริงนะครับแต่ว่ากลายเป็นลูกแมนนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับ
คือแกจุกจิกจุกจิกกัน
<laughs>
นี่ฮะระบบป้องกันตัวดีครับ ชกฉลาดครับ ในขณะที่ รถบัสเองนี่ฮะเจอตั้งกำแพงทีไรก็แก้ไม่ตกครับ มันเป็นเกมที่อึดอัดกรรมการเตือนครับเกี่ยวเชือกครับ
ชีวิตต้องสู้ครับไปต่อครับเจอซ้ายของลูกแมน ไปอย่างนี้โอ้โหตีลำบากครับจิ้มลำตัวรัดไว้ตี โอ้ตีเสร็จนี่ตั้งกำแพงคาไว้ด้วยครับรถบัสว่ายังไง แหมตอนนี้ต้องตบเกียร์5ดับเครื่องชนเลยครับรถบัสปอพรพูนยิมนะครับ
ดูครับยังคง คือเดินเข้าไปก็โดนรวบแบบนี้ฮะ
โอ้โหโดนเททิ้งไปอีก
จังหวะตีแล้วขา ยืนหลักไม่ดีครับโดนเทลงไป
เจอแข้งซ้ายครับเดินเข้ามา แหมแต่ว่ายังขยันครับใจยังสู้ครับรถบัส ดันลูกแมนไปติดมุมแต่ว่าโอ้โหมันตีไม่ได้เลยครับยกเข่าซ้ายยกเข่าขวากันไว้ครับ แหมทีมงานก็บอกให้เดินเลยครับลูกแมนครับ ต่างคนต่างเดินครับ ต้องเดินต้องชนแล้ว ตี แหมกันแบบนี้ก็ต้องตีไซด์โค้งนะครับต้องติดไซด์โค้งนะครับเข่าของรถบัส
ลุยต่อครับ มีแข้งแล้วก็ โอ้ดูครับเจอรวบอีกแล้วครับ โอ้รวบแบบนี้เนี่ยมัน ทำอะไรไม่ได้เลยครับรถบัส ต้องมีอาวุธเสริมเข้ามาแล้วครับ นอกจากเข่าเนี่ยมันก็ต้องมีอาวุธเสริมครับอ่ะ เออะปั้มนี่มันนี่ฮะเจอลักษณะแบบนี้มัน แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ครับ
เริ่มจะมียืนตาลอยแล้วครับบางจังหวะครับรถบัสเอาบิดมาตีได้ไหม แหมเหมือนกินกะละแมครับวันนี้มันเหนียวติดคอครับ สำหรับรถบัส ยังเคี้ยว ลูกแมนไม่ลงเลยครับ
นี่ครับ เวลาจับนี่แกเอี้ยวตัวหมุนออกข้างฮะ ชกฉลาดครับ เหลี่ยมตัวดีครับลูกแมนดึง หลบ ปลายยกที่4แล้วครับ
โอ้ยมีศอก โอ้โหวันนี้ ต้องชื่นชมเลยครับลูกแมนนี่แก้เกมมาดีครับได้มาซ้ายอีกหมัดหนึ่งหมดยกซะก่อนครับ มาถึงยกสุดท้ายจนได้แหละครับคู่นี้ ใครชนะนะครับบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนครับมอบเงินรางวัลพิเศษ 5,000 บาทให้เลยนะครับสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มครับดูภาพช้ากันเลย งัดศอกเข้าสู้นะครับ แหมวันนี้ดูเหมือนว่ารถบัสนี่ทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจครับลูกนี้ก็โดนพลิกล้มลงไป แข้งซ้ายยังติดบังนะครับแต่ว่ายังเดินสู้อยู่มีโดนจิ้มลำตัวได้เสร็จแล้วก็รวบกอดไว้เลยครับ แม่เร็วจริงๆครับวันนี้ลูกแมน รถบัสนี่ก็อาจจะดูเหมือนคิดช้าทำช้าไปหน่อย
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายของรายการครับ ของคู่นี้นะครับ ยกสุดท้ายครับ ยกที่5
พี่เลี้ยงก็อาจจะต้องบิ้วกันหน่อยครับสำหรับรถบัสปอพรพูนยิมครับ
จบจากคู่นี้นะครับติดตามคู่ต่อไปครับมวยรอบชิงชนะเลิศครับ มวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ฟ้ามีชัยสอโชคมีชัยครับเจอกับเดินชนเล็กเจียฟูยิม
ยกสุดท้ายโอ้โหไม่ยอมปะทะแล้วครับได้แล้วก็เข้ามากอด ป้องกันตัวเองไว้เลยนะครับลูกแมน กอดแล้วก็ต้องตีเลยครับ ตอนนี้รถบัสทำยังไงก็ได้ครับ จะตีก็ตีครับจะเตะก็เตะต้องเอาสักอย่างหนึ่งครับ เจอแข้งซ้ายอีกแล้ว โอ้โหยกเข่าขวาบังนิมิตเลยครับเหมือนกับวางสนุกเลยครับทำอะไรไม่ได้ครับ
ครับ โอ้ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัด แต่ว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ สู้ยิบตาครับเดินอัดเดินชนตลอด ทางฝั่งของรถบัส วงในนี่ก็นี่ฮะ ยังตีไม่ค่อยถนัดครับยังเป็นอะไรที่ยังแก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฮะทางด้านรถบัส นี่ครับ ลูกแมนนี่ฉากออกข้างฉากออกซ้ายทีขวาที ดักเตะดักแทงตั้งกระแพงเอาไว้แบบนี้ฮะ โอ้โห
ก็ต้องน่าเห็นใจนะครับวันนี้รถบัส แต่ก็ยังสู้อยู่นะครับ ยังมีความพยายามอยู่ ลูกแมนวนไปทางขวามือของตัวเองครับถีบ สกัดไว้ เข้ามาเจอเข่าของลูกแมน กดมาตี แต่มันไม่เข้าเลยครับ แต่ทีมงานบอกซ้ายยาวซ้ายยาวครับลูกแมนมาไหม ถึงตัวแล้วครับรถบัส ตีได้ทีเดียวกรรมการแยกออกมาครับ ต้องมีอาวุธหลากหลายบ้างแล้วครับลูกทางด้านรถบัสนะครับ จะไปคว้าคอตีนี่ลูกแมนเขาอ่านเกมเห็นหมดแล้ว
ครับ คือถึงตรงนี้เนี่ยเข่าอย่างเดียวไม่พอแล้วนะฮะ ก็ต้องมีแข้งมี หมัดศอกมาเสริมครับ โอ้นี่ฮะแต่ว่าแจยังชกในแผนเดิมครับเดินเข้าไปคว้าอย่างเดียวแบบนี้มัน ผู้ชกจับทางถูกครับ แต่วันนี้ก็ต้องชมลูกแมนด้วยฮะ แกชกฉลาดครับ ระบบป้องกันตัวดี
เรียกว่าเตรียมตัวมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับลูกป้องกันเข่าครับ จะเวียงไม่ไปอีก ที่จริงขาแกยาวนะครับรถบัสนี้ถ้ามีลูกเตะนำมานี่ก็จะถือว่าอาจจะช่วยได้บ้างนะครับ
ครับ ก็ถือว่า พยายามเหลือเกินครับถึงตรงนี้ยังเดินไม่หยุดครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้ว ในขณะที่หันมองพี่เลี้ยงครับเอาไงดีลูกพี่
ลูกพี่บอกก็ต้องเดินเลยครับเดินต่อครับระฆังยังไม่ดังครับ จิ้มไปครับหมัดซ้ายของลูกแมนตีเหน็บเข้าไปชิงออกก่อนตลอดนะครับลูกแมนครับหมดยกสุดท้าย โอ้ดูครับแกมั่นใจครับปีนเชือกเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าผลงานของใครจะดีกว่ากันนะครับ จนทำให้ได้รับการชูมือนะครับดูภาพช้าเลยครับ นี่วงในครับ ตีเข้าไปแหมแต่ว่ามันก็เป็นเหน็บๆนะครับยังโดนไม่จัง แล้วนี่ครับลูกแก้ลูกกันของ ลูกแมนเลยครับทำให้รถบัสวันนี้อาจจะออกอาวุธได้ ไม่ถนัดเท่าที่ควรครับ เนี่ยยกกันไว้ก็โดนตีคืนอีก ทีทำลายจังหวะครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เข้ามาก็ลูกแมนพลิกครับแล้วก็กอดป้องกันตัวไว้ จิ้มลำตัว พร้อมแล้วพบกับคุณเอ็มเลยครับ
เรียบร้อย โอ้โห นี่แหละครับ มวย 5 ยกมันๆ ชมกันใน LWC Super Champ นั่นเองนะครับ แต่จะมีคนเดียวเท่านั้นครับ ที่จะได้รับการชูมือนั่นเองครับ ผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อย และผู้ชนะคือใคร The winner goes to Blue Corner ยินดีด้วยครับ ผู้ชนะคือมุมน้ำเงินนั่นเองนะครับ รถบัสปอพรพูนยิมครับจากอุบลราชธานี เอาชนะลูกแมนทีเคยุทธนานะครับ และในโอกาส